สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการทำแก้วมักนะครับ ก็คือวิธีสกรีนแก้วมัก แบบนี้นะครับ อันนี้ขออนุญาตลูกค้านะครับ ก็จะเป็นงานของลูกค้านะครับ จากก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะตัดเทปกันความร้อนไว้แบบนี้นะครับสองชิ้นนะครับ แล้วก็ นี่ก็คือกระดาษกระดาษซับที่เราปริ้นแล้วนะครับเขาเรียกว่ากระดาษ Sublimation นะครับ ผมก็จะตัดขอบดำตรงเส้นตรงนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันไปโดนแก้วนะครับ อันนี้เป็นเส้นที่ผม ตีตารางขนาดไว้เฉยๆนะครับ ขนาดที่สกรีนก็ประมาณอ่าสิบคูณยี่สิบเซนนะครับ อันนี้สิบเซนแล้วก็ยี่สิบเซน ส่วนแก้วที่ผมใช้นะครับ จะเป็นแก้วมักแบบนี้นะครับ แก้วมักแบบนี้ก็จะเป็นแก้วที่เขาเคลือบสารไว้ให้สกรีน สกรีนติดแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะเอา อันนี้ทาบลงไป แบบนี้นะครับ ก็กะตำแหน่งกึ่งกลางนะครับของแก้ว ที่ผมตีเส้นไว้เมื่อกี้นะครับ มันก็จะได้บนล่างเท่ากันกับขนาดแก้วพอดีนะครับ นี้นะครับ แล้วก็จะเอาเทป เทปกันความร้อน แปะไว้แบบนี้นะครับ จะเป็นเทปอย่างอื่นไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นเทปใสมันเวลามันโดนความร้อนแล้วมันจะอาจจะละลายได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเทปเฉพาะเวลาโดนความร้อนแล้วจะไม่เป็นไร จากนั้นแล้วก็เราก็จะเอาเข้ากับเครื่อง รีดร้อนของแก้วนะครับ จะเป็นโมนแก้วนะครับ อุณหภูมิที่ผมตั้งไว้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศานะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า องศา ผมจะเอาเข้าโมน แก้วแบบนี้นะครับ เอาตรงกลางแบบนี้ วางไว้ประมาณกึ่งกลางนะครับ แล้วก็กด อันนี้เข้ามา ทับแบบนี้นะครับ แล้วก็กดด้านข้าง เวลาที่ใช้ก็หนึ่งร้อยสามสิบวินะครับ ก็รอจนถึงพอเสร็จหนึ่งร้อยสามสิบวิแล้วนะครับ ก็จะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็จะนับ ถึงเวลาแล้วพอถึงก็จะมีเสียงแบบนี้ อ่า โอเค จากนั้นเราก็ กดปิดเครื่องก่อนแล้วก็เอาออกนะครับ แก้วจะร้อนมากนะครับ แก้วจะร้อนมากแล้วก็แกะออกได้เลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ อ๋อแป๊บหนึ่งอ๋อร้อน โอเค
หมุนหมุน
โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือสี สีที่เรารีดร้อนลงไปเมื่อกี้นะครับ จะถ่ายเทจากกระดาษตรงนี้ จากกระดาษตรงนี้นะครับ จากกระดาษตรงนี้ออกมายังออกมาใส่แก้วตรงนี้นะครับ อ่า จะผิวที่สกรีนจะไม่มีขรุขระนะครับ ก็คือจะเรียบ จะเรียบเนียนไปกับ ไปกับตัวแก้วเลยนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ อันนี้มันร้อนอยู่ ผมขอเปลี่ยนใบ นี่นะครับ นี่จะเรียบเนียนแบบนี้เลยนะครับ จะเรียบเนียนแบบนี้เลย สีก็จะเงางามนะครับ ประมาณนี้เลย สวยมากนะครับ จะ จะไม่มีการหลุดไม่มีการลอกนะครับ ถึงแม้เราจะล้างจะขัดยังไงก็ไม่หลุดไม่ลอกนะครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับการสกรีนแก้วนะครับผม ถ้าใครมีคำถามตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หรือว่า แต่ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ